จะได้สัมผัสกับความสามารถ ลูกหลานของ พี่น้องชาวดอนเจดีย์ และถึงเวลาแล้วครับ โดยประมาณสามชั่วโมงขึ้นไปต่อจากนี้ จะเป็นบทบาทหน้าที่การแสดงวงเพลงอีแซวสายเลือดสุพรรณ ขอเชิญรับชมได้ครับ
สิบนิ้วยกขึ้นวันทา วันเนือง พระ ด้วยตระหนักในศรัทธา มหาศาล ได้เกิดใน พุทธศาสนา มายาวนาน ไตรลักษณ์นั้นกล่อมจิตใจ ให้นุ่ม นวล
เพลงสโล ซอซึ้งตรึงใจ อีสานเจอ แค่ลำน้ำห่าง สา น้ำตะลุงกลับมาโชว์ มโนรา ลิเก ป่า ที่ปากใต้ ไม่พอ เพียง
ศิลปินใช้ อารมณ์ ผสม สี นักดนตรีใช้อารมณ์ผสม เสียง
เพลงอีแซว ใช้ อารมณ์ ผสมสำเนียง อยู่ข้างเคียงคนสุพรรณ มานาน นาว
โอมเป่าเพียงมนตรา ให้มนต์นี้มีค่า เป่ามาเพื่อดลใจ เชิญเทพยดาที่โสภายิ่งใหญ่ ไม่ว่าอยู่แห่งไหน โปรดจงได้ลงมา ช่วยจะลงวัฒนธรรมล้ำค่า ให้คงอยู่คู่ฟ้า ด้วยศรัทธานุนนำ
กล่อมจิตใจ ลูกหลานเพลงพื้นบ้านเป็นมรดกเลิศล้ำจากทุ่งนาลุงป้าตายายร้องรำทุกเช้า ค่ำเคยทำให้คลายเหงา ลืมโลกมารยาที่เขานำมาหลอกเรา ทิ้งความเศร้า ที่เข้ามาเบียงเบน
เพลงพื้นบ้านไทยไม่ไร้ราคาบ้านนอกคอกนาเคยมีให้เห็น พวงมาลัยฉ่อยและอีแซวกังวานหวานแววมาแล้วเช้าเย็นคนรุ่นหลังถ้ายังอยากเห็นแม้นไม่ ดีเด่น แต่เป็นวัฒนธรรม
จึงฝากไว้ กับลูกหลานเพลงพื้นบ้านเป็นมรดกเลิศล้ำช่วยจะลงเพลงพื้นบ้านที่ตกต่ำช่วยอุปถัมภ์เพื่อนำรง เก็บเอาไว้ที่เมืองไทยสูงส่ง แม้ไม่ดังดองคงอยู่คู่แผ่นดิน
โอมเป่าเพียงกลางใจ จะส่งเสริ มให้ เด็กไทยนั้นได้ทวิน ได้วาดลวดลายภาคภูมิใจในท้องถิ่น ไม่คิดดูหมิ่น ได้ยินลูกขับขาน มาอนุรักษ์เป็นนักเพลงพื้นบ้าน ร่วมสืบสานในการเล่นเพลงอีแซว โอมเป่าเพียงกลางใจ จะส่งเสริมให้ เด็กไทยนั้นได้ทวิน ได้วาดลวดลายภาคภูมิใจในท้องถิ่น ไม่คิดดูหมิ่น ได้ยินลูกขับขาน มาอนุรักษ์เป็นนักเพลงพื้นบ้าน ร่วมสืบสาน ในการเล่นเพลงอีแซว พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง ลอยละลองลอยละลองเข้าในห้องไหนเอ่ย สายเลือดเพลงสุพรรณนั้นแถวหน้า แก่ชรามาไม่ไหวใครเฉลย อีกไม่นานคงหมดไป ไม่เหลือเลยใครเราเอ่ยจะรักษา ค่าของเพลงพวงมาลัยชายห้อยเพลงช่อยหมดอีแซวลดบางตาพาวงเวงช่วยส่งเสริมคุณค่า ถ้ารักเพลงมาบรรเลงเพลงให้ ได้ฟังเอ่ย พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้องพวงมาลัยดูสิมาไปจากห้องลอยละลองลอยละลองเข้าในห้องไหนเอ่ยเอ่ยเอ่ย
เพลงอีแซวเมืองสุพรรณที่ท่านรัก จึงสมัครใจจริง ไม่นิ่งเฉยใครจะว่ากระทบกระเทียบหรือเปรียบเลยหาว่าเคยเล่นละของเก่าเราจะทนก็สืบสานตำนานไทย ได้ ให้โปรตาพ่อแม่แห่กุศลขอแรงใจมาช่วยอายลูกด้วยคน เรื่องการได้ตามที่คิดไม่ติดขัดเลย
เออเออเออพวงมาลัยดูสิมาไปจากห้องพวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง ลอยละลองลอยละลอง
ในห้องไหน
ตำนานเพลงเมืองสุพรรณนั้นมีค่า สืบสานมาเป็นร้อยปี ของดีเอ๋ยจากรุ่นก่อนคนเก่าเขาไม่เคยจะละเลยปฏิบัติฝึกหัดเพลงมาซบเศร้าตอนเข้าพิง ให้ดิ่งตก โอ้ อกมันถูกโค่นโดนข่มเหงลืมรากเหง้าโบราณเออ เอยตำนานเพลงว่าตนเองว่าเหนือกว่า ค่านิยมเอ่ยเอ่ย พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้องพวงมาลัยดูสิมาไปจากห้องลอยละลองลอยละลองก็ในห้องนายเอ่ยเอ่ย เอ่ย
บูชาครูเพลงคนเพลงเก่า กราบผู้เฒ่าต้นกำเนิดเชิดชูเอ๋ยและลึกถึงบุญคุณแม้ไม่คุ้นเคยได้เอื้อเนยเจรจาออกท่าทางมีธูปเทียนดอกไม้ใส่พานรู้ มาคู่อันกำหนดของคนต่างให้ครูมานั่งอยู่ในคอ เออ ต่อพลังปัญญาตั้งสมาธิสติมันคงเอ่ย
พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้องพวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง ลอยละลองลอยละลอง
ในห้องไหน
เอยเอย